ฝ้ายท้องอยู่ 7 เดือนนะคะ เป็นโควิดอยู่นะคะ
เป็นโควิดอยู่นะคะ
คือเสียงก็ยังไม่ได้กลับมา 100% นะทุกคน แต่ว่าหลายๆคนถามไปมาเยอะมากว่าแบบคนท้องเป็นโควิดแบบโอเคจริงๆไหมอะไรเงี้ย ก็เลยมาแชร์คลิปให้กันนะคะ
คลิปนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังกันสำหรับคุณแม่นะคะที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วก็ติดโควิดนะคะ เหมือนกรณีของฝ้ายเอง ตอนนี้ฝ้ายท้องอยู่ 7 เดือนนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นโควิดอยู่นะคะ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ จะมาเล่าให้กันฟังว่าเป็นโควิดแล้วนะคะ ตอนท้องเนี่ยทำยังไงนะคะ รักษาตัวยังไงนะคะ ลูกเป็นยังไงบ้าง อันตรายไหมนะคะ กินยาอะไรได้บ้าง คุณหมอแนะนำยังไง อยู่โรงพยาบาลกี่วัน ค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เป็นโควิดเป็นได้ยังไงนะคะ ฝ้ายเองก็ไม่รู้ว่าฝ้ายไปติดมาจากไหน ไปติดมาเมื่อไหร่ ติดมาที่ใครนะคะ เหมือนเป็นคำถามที่
หลายคนก็อยากที่จะรู้อะเนาะ ก็คือ1เป็นห่วงด้วย แล้วก็อาจจะอยากรู้ที่มาที่ไปด้วยนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆยุคนี้มันตอบไม่ได้หรอกว่ามันไปติดมาจากไหน เพราะทุกคนก็พยายามป้องกันตัวเองกันสุดฤทธิ์แล้วนะคะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ติดมานะคะ ซึ่ง ไม่มีใครอยากเป็น ยิ่งคนท้องอะไม่มีใครอยากติดเลย คือเป็นสิ่งที่แบบเราไม่ต้องการที่สุดนะคะ แต่ว่าพอติดไปแล้วนะคะ มันก็ต้องยอมรับแล้วก็ อยู่กับมันนะคะ แล้วก็หาวิธีการที่จะรักษา ทั้งเราแล้วก็ลูกนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ
ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะแล้วรู้ตัวว่าติดโควิด อย่างกรณีฝ้ายเนี่ย คือตอนที่ฝ้ายรู้สึกว่า เอ้ย มันมีอาการคันคอ มันมีไออะไรเงี้ย ก็ลองเช็ค ATK ก็ขึ้นเลยนะคะ 2 ขีด ก็ณโมเมนต์นั้นก็คือนั่งนิ่งๆไปประมาณ 10 นาที คือแบบมันถึงตาเราแล้วสินะ อะไรประมาณเนี้ย คือมันก็เป็นอะไรที่ช็อกอยู่ ซึ่งถ้าเกิดเป็นคุณแม่ที่ท้องแล้วติดโควิดนะ อย่างกรณีฝ้ายเนี่ย ตอนที่ฝ้ายรู้เสร็จปุ๊บอะ ฝ้ายก็ โชคดีที่มีประกันนะคะ คือฝ้ายทำประกันเอาไว้ ประกันสุขภาพนะคะ ฝ้ายก็อันดับแรกก็คือโทรหาประกันก่อนเลยนะคะ คือตัวแทนประกันนะคะ ที่เขาดูแลเราอยู่นะคะ ก็แจ้งเขาไปนะคะ ก็เขาก็จะ ประสานงานติดต่ออาจจะหาโรงพยาบาลให้นะคะ หรือว่า สถานที่ในการรักษาตัวต่างๆนะคะ ซึ่งของฝ้ายเนี่ยคือเป็นเพื่อนฝ้ายเลย เขาก็ช่วยหาโรงพยาบาลให้ แต่ว่าณโมเมนต์นั้นน่ะ มันไม่มีทุกคน คือเช็คหลายที่มากๆ ทุกที่แจ้งว่าเต็ม เต็ม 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 เต็มหมดเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่เจอเคสแบบฝ้ายอ่ะ ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ แนะนำนะคะ ก็ตอนฝ้ายเนี่ยพอโทรหาทุกที่อ่ะ เขาแจ้งว่าเต็มหมดใช่ไหม ฝ้ายก็เลยโอเค คือฝ้ายฝากครรภ์ที่เมดพาร์คนะคะ โรงพยาบาลเมดพาร์ค ก็โทรหา เมดพาร์คที่เป็นสูติเลย บอกว่า
เราอะเป็นคนไข้ในฝากครรภ์กับคุณหมอชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ไว้ เราติดโควิดตอนนี้นะคะ ทางศูนย์สูติเนี่ยมีข้อแนะนำยังไงบ้าง สามารถที่จะให้เราเข้าไปรักษาตัวได้ไหม หรือว่ามีคำแนะนำยังไงบ้างกับคนตั้งครรภ์อายุครรภ์7เดือนที่ติดโควิดอย่างเงี้ยนะคะ คือเราก็เหมือนแจ้งให้เขาทราบไปอะไรเงี้ย
วันนั้นนะคะทางศูนย์สูตินะคะเขาก็แจ้งกลับมาว่าโอเค อันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยมาที่โรงพยาบาลเขาเนี่ยแหละแต่ว่าให้เราเนี่ยไปตรวจ RT-PCR นะคะเพื่อยืนยันความชัดเจนว่าติดโควิดแน่นอนนะไฟก็มาเลยนะคะวันนั้นที่โทรหาโรงพยาบาลเสร็จก็สามีมาส่งนะคะอันนี้คือเล่าให้ฟังนะไฟมาถึงประมาณบ่ายโมงนะคะก็เมดพาร์คเป็นอะไรที่ค่อนข้างรวดเร็วนะคะหมายถึงว่ามาถึงก็นั่งรอแล้วก็ได้ตรวจแต่ว่าระยะเวลาการรอคอยแต่ละช่วงอ่ะมันค่อนข้างนานแต่ว่าการที่แบบมันถึงมานั่งรอเลยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างสะดวกไปหมดเลยมันไม่ต้องแบบไปกรอกข้อมูลอะไรเยอะแยะคือมันก็มาแบบตาม step ของเขาไปนะคะแต่ว่าใช้เวลานานมากตั้งแต่ฝ้ายมาถึงโรงพยาบาลนะบ่ายโมงจนประมาณ5โมงอ่ะกว่าจะได้เจอคุณหมอนะคะคือรอผลตรวจนะคะรอผลเลือดนะคะแล้วก็รอผลแลบต่างๆมากมายนะคะคือนานมากๆซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายอ่ะได้ห้องหมายถึงว่าได้แอดมิดนะคะ คือตอนแรกเนี่ยทุกคนพูดหมดเลยทั้งพยาบาลทั้งหมอทั้งศูนย์โรงพยาบาลแล้วก็ ตัวแทนประกันที่เขาโทรกลับมาแจ้งเราว่าทุกที่แจ้งว่าห้องเต็ม ไม่มีห้องนะคะ พยาบาลข้างล่างที่เป็นผู้ตรวจก็แจ้งว่า ตอนนี้แบบเต็มคุณหมอก็แจ้งว่าเต็มนะคะตอนนั้นก็ใจไม่ดีว่าเอ้ยเราจะได้ห้องไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอะค่อนข้างกังวลเรื่องลูกในท้องเราว่าเราเป็นโควิดแล้วลูกจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเข้าใจว่าแม่ทุกคนน่าจะเป็นหมด แต่ฝ้ายเนี่ยย้ำกับทุกๆคนที่ฝ้ายเจอเลยนะฝ้ายต้องการห้อง คือฝ้ายกังวลเรื่องลูกมากอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณหมอที่เป็นคนตรวจโควิดให้เราด้วยนะคะเขาก็พูดนะว่า คนท้องอ่ะยืนยันว่ายังไงก็ควรจะได้ห้องพักหมอก็เข้าใจแต่ว่าตอนนี้ห้องมันไม่มี เดี๋ยวยังไงลองรอดูก่อนอะไรอย่างงี้นะคะจนก็ผ่านไปถึงประมาณ6โมงก็มีพี่พยาบาลคนเดินมาแจ้งว่าได้ห้องแล้วนะคะแบบ รอเตรียมตัว transfer เข้าห้องซึ่งตอนนั้นดีใจมากๆคือตัวเราเองไม่ได้ห่วงเราอยากจะแบบ check up ลูกมากกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งการรอคอยมันก็ประมาณ5ชั่วโมง6ชั่วโมงทุกคนคือกว่าจะได้ห้องแล้วก็กว่าจะได้แบบ คุยกับคุณหมอคุยเรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างนานมากๆเลยนะแต่ว่าเราก็เข้าใจด้วยว่า1บุคลากรของโซนโควิดมีน้อยมากมีจำกัดมากๆแล้วก็รอผลแลบต่างๆมากมายนะคะก็ทำใจรอได้เพราะว่า เราสุดท้ายเราขอแค่ให้เราได้แอดมิดอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมออ่ะเราแบบ โอเค happy มากๆแล้วตอนนี้คือเสียงก็ยังไม่ได้กลับมา 100% นะทุกคนแต่ว่า หลายๆคนถามไปมาเยอะมากว่าแบบ คนท้องเป็นโควิดแบบโอเคจริงๆไหมอะไรเงี้ยก็เลยมาแชร์คลิปให้กันนะคะ อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค หลังจากที่ได้ห้องพักนะคะ ก็การวันนั้นน่ะมันมีแค่เจ็บคอกับไอ แต่ว่ายังไม่ได้เยอะมาก แต่พอกลางคืนนะทุกคน พอตกกลางคืนคืนแรกอะ โอ้โห เหมือนแบบ ถูกรุมแบบหนักมาก คือไฟไอแบบไม่เคยไอหนักขนาดนี้มาก่อนอะ ไอแบบ เหมือนท้องจะแตกคอจะแตกอะ คือสงสารลูกมาก
ไอจนแบบ น้ำตาไหลแบบฉี่ไหลอะทุกคน คือคนท้องมันจะแบบมันจะกั้นฉี่ไม่ได้แล้วนึกออกปะไอน้ำตาไหลฉี่ไหลน้ำลายไหลคือเป็นหนักมาก คือเหมือนมันควบคุมตัวเองไม่ได้เลยอะคือมันไอแล้วมันออกมาหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ไข้ขึ้นนะคะ ไข้ขึ้นคืนแรก ก็ขึ้นมาประมาณ 37.6 คือมันไม่ได้สูงมาก แต่ว่า พยาบาลบอกว่าถ้าเกิดมากกว่า 37.5 ก็คือให้แจ้งพี่พยาบาลเขานะคะ ซึ่งก็คืนแรกอะหนักสุดทุกคนอาการก็คือแบบไอเจ็บคอเป็นไข้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีอาการแบบ อื่นๆมากกว่านี้นะคะ หลักๆของฝ้ายอะคือมีประมาณ 3 อย่างนะคะ
คนท้องรักษาตัวยังไงกินยาอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นกรณีส่วนบุคคลนะ หมายถึงว่าตัวฝ้ายเองนะคะ ตั้งแต่ฝ้ายท้องมาเนี่ย ฝ้ายพยายามที่จะไม่กินยาอะไรเลย คือเอายาเข้าร่างกายน้อยที่สุดที่จะทำได้ ซึ่งพอเป็นโควิดทุกคนก็ต้องรู้ว่ามันต้องกินยาเยอะใช่ปะ แต่ว่าฝ้ายเนี่ยก็พยายามเลือกยาที่มันเป็นอาการหนักๆจริงๆ คือคุณหมอจ่ายยามาค่อนข้างเยอะนะคะ ประมาณ 5-6 ตัว แต่คุณหมอเขาก็แจ้งนะว่าเป็นยาที่คนท้องสามารถกินได้เทคได้ไม่อันตราย แต่ว่าเหมือนเราก็ยังแบบ เราอยากได้ยาเข้าในร่างกายเราอะน้อยที่สุด ก็อย่างที่ฝ้ายบอกเนาะ ฝ้ายไอหนักมาก แล้วก็เป็นไข้นะคะ ฝ้ายก็เลยกินยาแค่2อย่าง คือ1ยาแก้ไอนะคะ แล้วก็ยาลดไข้ที่เป็นไทลีนอลนะคะ ส่วนตัวอื่นที่เป็นแบบ แก้แพ้ แน็กลอง หรืออะไรพวกเนี้ย ซึ่งความจริงมันกินได้นะคะ คุณหมอบอก แต่ว่าฝ้ายอะไม่ได้กินเลย คือฝ้ายก็แจ้งคุณหมอเลยว่า คุณหมอแบบอยากจะกินยาให้น้อยที่สุด ซึ่งคุณหมอก็น่ารักเข้าใจ เขาบอกว่าถ้าคุณทนไหว โอเคได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนพวกแบบยาอม ยาพ่นคออย่างเงี้ยนะคะ คุณหมอก็แจ้งมาว่ายาอมอ่ะเขาก็จ่ายเป็นตัวนี้มาให้ เป็น Strepsil นะคะ คือมันจะเขียนว่าด้านหลังมันจะเขียนว่าปราศจากยาปฏิชีวนะนะคะ ก็จะเป็นแผงแบบนี้ ซึ่งฝ้ายก็กินไปประมาณหนึ่ง นี่นะคะ ก็เขาบอกว่าอย่าไปกินยาที่มันมีแบบพวกแอลกอฮอล์หรือว่ายาปฏิชีวนะต่างๆนะคะ เราก็ต้องดูให้ดีนะ เพราะว่ายาอมแก้ไอบางตัวมันมียาชาหรือว่าอะไรพวกเนี้ยอย่ากินมั่วซั่วนะคะ แล้วก็พวกยาพ่นคอบางตัวก็มีแอลกอฮอล์ เขาก็บอกว่าใช้ไม่ได้นะคะ คุณแม่ที่เอาจริงๆ ถ้าป่วยจริงๆอ่ะแบบฝ้ายไม่อยากให้ไปซื้อยาเองมั่วซั่วเลย แม้ว่าจะมาดูคลิปฝ้ายแล้วไปซื้อตามอะไรเงี้ย คืออยากให้ไปหาคุณหมอปรึกษาคุณหมอดีที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบสุดท้ายแล้วจริงๆ อยากรู้แค่ว่ายาอมคนท้องกินอะไรได้นะคะ ก็ไปหาตัวที่ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็เขียนว่าเป็นแบบปราศจากยาปฏิชีวนะเอานะคะพ่นคอฝ้ายไม่ได้พ่นเลยนะคะฝ้ายใช้แค่ยาอมกับน้ำอุ่น คือจิบน้ำอุ่นบ่อยมาก จิบน้ำอุ่นตลอด มีกระติกน้ำร้อนแล้วก็น้ำอุ่นอยู่ข้างตัวตลอดเลยนะคะ นี่ก็ดีขึ้นจากวันแรก ประมาณนึงเลยนะคะ โอเค ส่วนที่เรา concern ที่สุดนะคะ คือเรื่องของเด็กในท้องนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝ้ายกังวลมากในช่วงแรก เพราะว่า ลูกจะติดโควิดไหม ลูกจะเป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะคะ ซึ่งคุณหมอเขาก็พูดอย่างแรกเลยว่าให้เราเนี่ยคอยเช็คเด็กว่าดิ้นยังไงบ้าง คนที่ท้อง 6-7 เดือนนะคะ ลูกมันจะเริ่มดิ้นแหละ คือ 6 7 8 9 เนี่ยเด็กจะเริ่มดิ้นใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถจับพฤติกรรมเขาได้ว่าเขาดิ้นมากดิ้นน้อย แต่ถ้าเกิดแบบเป็นคนที่เพิ่งเริ่มท้องแบบอาจจะไตรมาสแรกไตรมาส2เนี่ยเด็กยังจะไม่ดิ้น อันนั้นนะค่อนข้างที่จะแบบต้องปรึกษาคุณหมอละเอียดมากกว่า คือความจริงมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากังวลทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าส่วนตัวฝ้ายเนี่ยคุณหมอเขาพูดว่าพอเด็กมันดิ้นน่ะคุณแม่ก็จะต้องรู้ว่าตอนนี้ลูกดิ้น น้อยหรือเปล่า ลูกเงียบไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบก็เป็นการเช็คของคุณแม่เองว่าลูกดิ้นเยอะดิ้นน้อย ซึ่งถ้าเกิดใครที่ท้องอยู่แล้วแบบอยู่ในช่วงไตรมาสประมาณสุดท้ายนะ คือไตรมาส3นะคะ คุณแม่ก็สามารถเช็คจากอาการดิ้นได้นะ คือคุณหมอบอกว่าถ้าดิ้นน้อยก็คือแบบดิ้นน้อยผิดปกติเงียบไปเลยอะไรเงี้ย แบบอาจจะภายในชั่วโมงนึงดิ้นต่ำกว่า10ครั้งเนี่ย อันนั้นน่ะน่ากังวลต้องไปพบคุณหมอปรึกษาแพทย์นะคะ ส่วนตัวฝ้ายนะคะ ฝ้ายฉีดวัคซีนไปแล้ว 4 เข็มนะคะ เป็นแอสตรา2 เข็มนะคะ แล้วก็โมเดอร์นาอีก 2 เข็มนะคะ คุณหมอที่เป็นคุณหมอสูตินะคะ เป็นคนแนะนำให้ฝ้ายฉีดเข็ม 4 นะคะ ตอนแรกเนี่ยฝ้ายไม่กล้า คือฝ้ายก็เหมือนท้องอยู่ใช่ไหม เรารู้สึกว่าเข็ม3เนี่ยเราฉีดไปก่อนท้อง แต่ตอนท้องเนี่ยไม่กล้าฉีด แต่คุณหมอบอกว่าคนท้องเนี่ยควรที่จะฉีดที่สุด เพราะว่าการฉีดวัคซีนน่ะมันไม่ได้แปลว่าจะไม่ทำให้เราแบบไม่ติดโควิด แต่มันทำให้อาการตอนที่เราติดโควิดเนี่ยมันน้อยลง มันไม่แบบเป็นหนักอย่างเงี้ยทุกคน ก็โชคดีนะคะที่ตัดสินใจฉีดเข็มที่4 ก็เพิ่งฉีดเดือนที่แล้วเอง ก็เดือนนี้ก็เป็นแล้วนะคะ ซึ่งคุณหมอพอทราบว่าฝ้ายฉีดเข็ม4ไปแล้วนะ เขาก็บอกว่าแบบสบายใจได้
ซึ่งเอาจริงๆฝ้ายว่าความเห็นเรื่องวัคซีนน่ะมันค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะคะ แบบมันแล้วแต่คนมากๆด้วย แล้วก็แล้วแต่ร่างกายคนด้วย บางคนฉีดไปก็แพ้ก็มี หรือฉีดไปแล้วเอฟเฟกต์เยอะก็มีอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวฝ้ายเนี่ย ฝ้ายรู้สึกว่าอาการที่ฝ้ายเป็นนะคะ กับหลายๆคนที่ฝ้ายเห็นแล้วแบบเขาอาจจะได้รับวัคซีนน้อยกว่าฝ้ายเนี่ย เขาเป็นหนักกว่าเยอะอะ ก็เลยรู้สึกว่า มันก็คงช่วยแหละ
ซึ่งคุณหมอนะคะก็ประเมินมานะคะว่าฝ้ายเนี่ยน่าจะอยู่โรงพยาบาลประมาณ7วันนะคะก็ถึงจะดูแบบโอเคปลอดภัยกลับบ้านได้นะคะโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลทุกคนมันก็แบบไม่มีอะไรทำเนาะมันก็ น่าเบื่อแต่ว่าก็เราก็พยายามที่จะนอนให้เยอะที่สุดนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงการแบบพักผ่อนเต็มที่จริงๆแบบนอนแล้วก็ดื่มน้ำนะคะทานข้าวทานยาให้ตรงเวลานะคะแล้วก็มาเรื่องสำคัญที่สุดนะคะของการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะคือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะมันเป็นสิ่งที่เราทำใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดการเข้าโรงพยาบาลรักษาตัว ค่าใช้จ่ายคือจะต้องมหาศาลแน่นอนนะคะซึ่งอย่างที่ไฟแจ้งนะคะตอนที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยแจ้งไฟมาว่าได้ห้องพักแล้วหมายเลขห้องเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้กำลังจะพาขึ้นห้องอะไรเงี้ย ก็มีฝ่ายการเงินของโรงพยาบาลนะคะโทรเข้ามานะคะบอกว่า โอเคเดี๋ยวจะขอโทรมาแจ้งแบบค่าใช้จ่าย ให้ทราบคร่าวๆก่อนเขาก็แจ้งมาว่าประเมินค่าใช้จ่ายการรักษาต่อวันนะคะรวมค่าห้องค่าพยาบาลค่าอาหารต่างๆนะคะอยู่ที่คืนละ 20,000 บาทนะคะทุกคนแพงกว่าโรงแรม5ดาวอีกแพงมากแต่เราก็เข้าใจว่าโอเคมันอาจจะเป็นด้วยแบบเคสโควิดด้วยต่างๆนานานะคะแล้วเขาก็บอกว่าต้องรักษาตัวแบบเท่าที่ประเมินคือ7วันก็คือ 140,000 บาทนะคะซึ่งทางการเงินนะคะก็พูดต่อเลยว่าสะดวกชำระแบบไหนดีคะชำระแบบ เงินสดเงินโอนหรือบัตรเครดิตนะคะแบบจ่ายก่อน 50% ก็คือ 70,000 บาททันทีนะคะ ซึ่งเราก็กำลังแบบ คือมันก็มึนแหละแต่ว่าก็รู้ว่ามันแพงนะคะแต่ก็ไม่คิดว่าจะแพง เบอร์นี้อะไรเงี้ยแต่ก็โอเคค่ะ แบบขอให้เราได้ห้องตอนนั้นแล้วเขาก็ลงมาเลยทุกอย่างเร็วมากทุกคนคือแบบให้เราเซ็นเอกสารเยอะมากชำระเงินทันทีนะคะซึ่งเราก็เข้าใจโรงพยาบาลนะคือมันก็เป็นยอดค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่ข้อดีทุกคนประกันฝ้ายรับผิดชอบหมดเลยค่ะคืออันเนี้ยยังไม่ถึงวันออกนะยังไม่ใช่วันที่ออกจากโรงพยาบาลก็ ฝ้ายจ่ายสำรองไปล่วงหน้าก่อน 70,000 แต่ว่าทางประกันตัวแทนเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าแบบประกันอะรับผิดชอบให้หมดเพราะว่ามันอยู่ในวงเงินการคุ้มครองค่ารักษาต่างๆมันตรงตามเงื่อนไขหมดอะไรเงี้ยนะคะซึ่งทุกคนคิดดูดิถ้าประกันไม่จ่ายอะ การนอนแต่ละคืนตื่นมาคือแบบเสียเงิน 20,000 เสียเงิน 20,000 อะมันใจไม่ดีนะคือจากที่เราแบบป่วยอยู่แล้วนึกออกปะแล้วตื่นมาอะเช้านี้เสีย 20,000 เช้านี้เสีย 20,000 นึกออกปะทำงานเป็นเดือนนะกว่าจะได้อะแบบมันก็เครียดนะคะคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนด้วยนะคะทั้งคุณแม่แล้วก็ ท่านผู้ชมต่างๆนะคะ คืออันนี้คือแบบไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะทุกคน คือเป็นสิ่งที่ฝ้ายเรียนรู้มาตลอดการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เราอะไม่ว่าจะหาเงินมาเท่าไหร่อะถ้าเราไม่มีประกันอะเงินที่หามาก็คือให้คุณหมอหมด ให้โรงพยาบาลหมด และเป็นการจ่ายที่ต่อรองราคาไม่ได้ด้วย มันเป็นราคาแบบที่โรงพยาบาลเรียกมาเท่าไหร่อ่ะคุณก็ต้องจ่ายเท่านั้นนึกออกปะซึ่งฝ้ายก็เลยรู้สึกว่าโอเคประกันรายปีอ่ะเราสามารถควบคุมวงเงินได้ว่าเราอยากจะจ่ายเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีประกันการเข้าโรงพยาบาลคือเพดานไปเท่าไหร่อ่ะเราก็ต้องไปเท่านั้นนึกออกไหมอันนี้เหมือนเป็นนายหน้าปะ <laughs> ไม่ใช่นะแค่ฝ้ายรู้สึกว่าการเข้าโรงพยาบาลครั้งนี้มันทำให้ฝ้ายสบายใจ ประมาณหนึ่งจากการที่ฝ้ายมีประกันนะคะแล้วก็ แพงแค่ไหนเราก็รู้สึกว่า <coughs> ไม่เป็นไรประกันจ่ายดังนั้นนะคะถ้าเกิดใครยังไม่มีประกันสุขภาพอะไรอย่างนี้นะฝ้ายก็อยากให้ไปลองหาเอาไว้นะคะแบบดูในชุดที่เหมาะกับเราก็ได้ราคาที่เหมาะกับเราก็ได้นะคะซึ่งถ้าเกิดใครนะคะอยากที่จะหาแบบประกันที่แบบมีนายหน้าตัวแทนดูแลดีๆนะ inbox มาถามฝ้ายได้นะคะคือเพื่อนฝ้ายคนเนี้ยที่ดูแลฝ้ายอยู่เนี่ยคือนางแบบดูแลฝ้ายดีมากๆจริงๆคือฝ้ายแบบทำกับนางมา 4-5 ปีแล้วนะเป็นเพื่อนฝ้ายเองสมัยมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย นางก็เป็นเดือดเป็นร้อนมากตอนหาห้องให้นะคะคือโทรหาหลายเจ้ามากแบบเช็คให้หมดแต่ไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะคือเป็นมาทุกครั้งอะก่อนหน้านี้แบบหรือคนในครอบครัวฝ้ายป่วยอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลให้นะคะถ้าเกิดอยากได้ contact นะก็ inbox มาหลังบ้านได้นะคะอันนี้ no sponsor นะคือเพื่อนดีเป็นตัวแทนประกันที่ดีทำให้เราได้โรงพยาบาลที่ดีห้องพักที่ดีการดูแลที่ดีนะคะแล้วก็ดีกับตัวเราแล้วก็ลูกเราด้วยอ่ะก็เลยอยากที่จะบอกต่อกันนะคะ inbox มาถามได้
ลืมยกตัวอย่างอย่างคุณพ่อคุณแม่ไฟเนี่ยรอบเนี้ยบ้านไฟติดกันทั้งบ้านเลยนะคุณพ่อคุณแม่น้องชายติดกันหมดเลยนะคะยกเว้นสามีสามีไม่ติดนะคะก็คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นผู้สูงอายุเนาะไฟก็เลยค่อนข้างเป็นห่วงก็วันที่มาเมดพาร์คมาโรงพยาบาลเนี่ยก็พามาด้วยกันหมดเลยแต่ฝ้ายเนี่ยมีประกันคนเดียวเพราะว่า1คุณแม่เนี่ยค่อนข้างสูงอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวประกันเขาก็ไม่รับทำส่วนตัวคุณพ่อเองนะก็เลยรู้สึกว่าพ่อไม่จำเป็นต้องทำประกันซึ่งเราพยายามจะทำให้หลายรอบนะแต่พ่อไม่เอา
ดังนั้นพอป่วยปุ๊บเนี่ยทุกคนมันก็เป็นเรื่องไงเพราะว่าเราต้องจ่ายเองซึ่งคุณพ่อคุณแม่ไฟเนี่ยแค่มา check up มาเช็คปอด ตรวจ RT-PCR รับยากลับบ้านเนี่ยโดนไปคนละประมาณ 12,000 นะคะโหดมากก็อยากที่จะ บอกกันเอาไว้นะคะว่าอันนี้คือแค่แบบมารอรับยากลับบ้านนะถ้านอนโรงพยาบาลอ่ะก็คนละ 140,000 จ่ายเองจุกๆซึ่งวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็มาแชร์ประสบการณ์การท้อง7เดือนแล้วก็ติดโควิดนะคะซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ย ฝ้ายก็รู้สึกว่าไม่ติดอะดีที่สุดแต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้นะทุกคนคือมันไม่มีใครอยากติดอย่างที่บอกอะมันไม่มีใครอยากติดหรอก ก็ทำได้แค่ยอมรับอยู่กับมันนะคะแล้วก็รักษาไปนะคะซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ติดนะคะก็เนาะรักษาตัวเองให้ดีๆนะคะส่วนใครที่ติดแล้วก็อย่าไปเครียดอย่าไปกังวลกับมันมากนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดเรามีวัคซีนอยู่กับตัวนะคะฝ้ายว่าไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะคะเพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่า ตัวฝ้ายเองอ่ะมีวัคซีนมันก็เลยเหมือนแบบเนี่ยเสียงกลับมาดีค่อนข้างไวนะคะแล้วก็ลูกยังแข็งแรงอยู่นะคะเหมือนคุยกับเพื่อนหลายคนคุยกับคนอื่นๆหลายคนที่บางคนไม่มีวัคซีนหรือมีแค่2เข็ม อะไรก็แล้วแต่นะคะบางคนต้องฉีดยาแบบแรงมากทุกคนแล้วก็อาการคือแบบ อาเจียนตลอดคือหนักกว่านี้เยอะอะคือเหมือนอันนี้ไม่รู้นะเหมือนไปฟังมาหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ต้องกังวลนะทุกคนถ้าเกิดท้องอยู่อย่างเงี้ยแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอนะเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรต่างๆนานานะคะ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนพูดเยอะมากก็ต้องไปพักผ่อนแหละ <laughs> ซึ่งช่วงนี้นะคะคลิปเกี่ยวกับคุณแม่ท้องก็อาจจะมาเยอะเลยนะเพราะว่าช่วงนี้ตั้งครรภ์อยู่นะคะคุณแม่คนไหนนะคะที่อยากที่จะอัปเดตเรื่องแบบการท้องเรื่องลูกนะคะหรือว่าเรื่องความสวยความงามน้ำหอมช้อปปิ้งแบรนด์เนมนะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องฝ้ายเอาไว้ด้วยนะคะและคลิปหน้านะคะคุณแม่จะมารีวิวอะไรนะคะหรือจะมาพูดถึงอะไรนะคะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงนะคะ